หน่อยปกติศพอ่ะจะแข็งนะ
อ่ะอ่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเป็นโรคมะเร็งปอดโดยปกติแล้ว ศพเนี่ยศพต้องดำหรือว่าเขียวนะคะ
ไอ้ เอา
แต่ว่า
นี่นายก็ลาดในนะ
นี่พ่อตัวตัวนิ่มแล้วก็เหมือนคนนอนหลับนะคะ เพราะว่าก่อนตายก่อนวาระเนี่ย คุณพ่อได้ฟังบทสวดของบทสวดของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นบทสวดของปฏิจจสมุปบาทนะคะ ก่อนฟังธรรมอยากให้แบบเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆอย่างเงี้ย มีญาติคนที่เรารักเนี่ยเปิดให้เขาฟังนะคะ เพราะว่าการละสังโยชน์เนี่ยเขาจะได้ไปอยู่ภพในที่ดีนะคะ ไม่ได้ไปตกนรก
หาตัวด้วยไอ้
แต่ตอนนี้ตาเขาได้ไปขึ้นสวรรค์มาแล้ว เพราะว่าเห็นตัวเห็นตัวศพไหมเห็นเห็นศพไหมคะ เห็นไหมตัวนิ่มเห็นไหมเห็นไหมคะไม่แข็งนะคะ
บ่บ่บ่เหี่ยวมันนั่นบ่
ปกติปกติศพเนี่ยจะแข็งนะคะ เพราะว่าแต่ว่านี่ศพไม่แข็งแปลว่านิ่มเหมือนเหมือนคนนอนหลับเลยนะคะเนี่ยมือแกเห็นไหม
ผิวพรรณผ่องด้วยเนาะ
ใช่มือแก
เหลือง
ตัวเหลืองผ่องใสนะคะ
ไป
แล้วก็มือเนี่ย
ไปพอพอแล้วไป
ไปไปหอดเวลาเพิ่นแล้วเนาะไป
พอแล้ว
พ่อพอแล้วนะพ่อเนาะละสังขารนะตา
เอา เอาดอกไม้จันทน์ เอาดอกไม้จันทน์มา
เอาดอกไม้จันทร์มาเร็ว